เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้บ้าน3หลังนะครับ บนพื้นที่ 75 ตารางวา ติดถนน 2 ด้านเลยครับ ขายกันถูกๆ 690,000 บาทเท่านั้นครับ ขายด่วนๆเลย เอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับ ติดถนน 2 ด้านตามนี้ครับ หน้ากว้างตามถนนเลยครับ ทำเลชัยภูมิได้เปรียบเลยทีเดียว น้ำไหลไฟสะดวกนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ห่างจากตัวเมืองแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง บ้าน 2 ชั้น 1 คู่ครับ กับบ้านชั้นเดียวอีก 1 หลัง รวมเป็น 3 หลังครับ 690,000 บาทครับ แค่ตัวบ้านก็คุ้มแล้ว ยังที่ดินเป็นของตัวเองอีกด้วยนะครับ น้ำไหลไฟสว่างครับ อยู่ติดกับชมกวางรีสอร์ท ติดรีสอร์ทอย่างนี้ทำเลดีบรรยากาศดีแน่นอนครับ มีรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่มุกดาหารนะครับ อยู่ในตัวเมืองมุกดาหาร ตัวบ้านพร้อมอยู่ครับ น้ำไหลไฟสว่างประปาครบ สนใจจะขอดูรูปเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ